ตายแล้ว ดีใจเห็นแล้วเห็นแล้ว
เสียไป
เออเสียไผเสียแม่สิ
เสียพี่ตา
นมผีตา
นุ่มนุ่ม
เออนมนม บ่มีบ่มี
กดนมอีกแล้วฮะกดนมอีกแล้ว ดีใจแล้วดีใจแล้ว
ดีใจว่ะดีใจดีใจ
คนน้องคนน้อง
คนออกไปอีกนะ
นี่
คนออกเองคนออกเอง
มีแต่วินซี ให้แม่เบิ่งให้แม่
นี่นะเกิดไปดิ
ดีใจมาดีใจ ใช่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  ใช่
นี่นั่งคนเกิดเลย
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายหมดทุกคู่สุขคนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่กับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะวันนี้สาวน้อยสิมาเว้าเรื่องส่งของกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก่อนสิฮอดบ้านก็ทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยหมดเงิน เกือบพันนะพันกว่าละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เขาก็อยู่กับช่องสาวน้อยผ้าเห็ดผ้ากิน Channel พี่น้องก่อนจะไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้อยในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ สาวน้อยส่งของกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปใส่ชื่อผู้หับใส่พิษพี่น้อง ใส่พิษแล้วไปใส่ชื่อ จักชื่อไผสาวน้อยก็บ่ฮู้จักนะแล้วคนที่จะไปหับเขาก็บ่หับบ่ได้เนาะ ทีนี้สาวน้อยก็ตัดสินใจโทรหาเพราะว่ามีเบอร์โทรเนาะ ว่าของนี่ใส่ชื่อผิดเห็นอยู่บ่ทีนี้เขาก็ไปตามให้เนาะเขาก็เป็นคนดีเนาะพี่น้องก็เก็บของไว้ให้ซะหน่อยก็ดีใจเนาะขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ คนดีก็ มีหลายอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็เก็บให้แล้วก็เอาเบอร์โทรหน้าให้เพิ่นเพิ่นก็โทรให้หน้ามาหับอยู่ในสวรรค์เนาะ กว่าสิฮอดบ้านพี่น้องเอ้ยทุลักทุเลจ้ะว่า ฮอดบ้านอาทิตย์กว่าพุ่นเนาะพี่น้องกว่าสิฮอดบ้านก็อาทิตย์กว่าแต่ก็ของก็ได้ฮอดบ้านเนาะ <coughs> ซะหน่อยก็บ่ได้ซื้อหยังหลักมากมายดอกพี่น้องก็ซื้อนมขนม เสื้อผ้าให้ลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนยังน้อยสาวน้อยก็อยากกินโน่นนี่ก็สาวน้อยก็บ่มีเงินซื้อเพราะสาวน้อยบ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่อยู่กับแม่เฒ่าเนาะหรือว่าอยู่กับแม่เฒ่าแล้วก็อยู่กับน้าเนาะพี่น้องเนาะแม่เฒ่าก็เสียไปก็อยู่กับน้าเนาะ
เพราะว่าครอบครัวก็บ่ค่อยมีเงินเนาะพี่น้อง ตอนนั้นสาวน้อยก็ยังน้อยอยู่
นี่ก็ใหญ่แล้วก็มาหาเงิน มีลูกก็เนาะ สาวน้อยก็อยากชดเชยแบบ เมื่อก่อนสาวน้อยอยากกินหยังก็บ่ได้กินในทีนี้มีลูกก็อยากให้ลูกได้กินทุกอย่างที่แบบ ที่หมู่เพิ่นได้กินนะแบบอยากให้ลูกมี เสื้อผ้าใส่งามๆเนาะพี่น้องเนาะ คิดเห็นตอนเจ้าของยังน้อยอยากกินหยังก็บ่ได้กินนะพี่น้อง ก็เลยอยากชดเชย สิ่งนี้ให้ลูกสาวเนาะ กับซื้อขนมก็สิฝากเมื่อให้เพิ่นเรื่อยๆล่ะ แล้วก็ พอเมื่อฮอดเนาะพี่น้องก็ให้น้องชายอัดคลิปให้เนาะพี่น้องว่า ลูกสาวดีใจบ่เห็นเกิบเห็นเสื้อผ้าจังซี่นะพี่น้อง แต่ว่าน้องชายก็ ถ่ายบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะมันภาพมันก็สิสั่นๆเนาะก็สิขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งกันเลย ไปเฮาไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะพี่น้องไปเบิ่ง เดี๋ยวเพิ่นจาม
กดนมอีกแล้วฮะกดนมอีกแล้วดีใจแล้วดีใจแล้ว
แล้วเพิ่นก็สิให้ เอื้อยเพิ่นเช็ด
ดีใจว่ะดีใจดีใจ
ขี้มูกให้ได้พี่น้อง
เช็ด
เพิ่นว่าเช็ดให้แน่เช็ดให้แน่
พี่น้องเนาะนี่ พี่น้อง ก็ไหนก็ดีใจหลายเนาะนี่เครื่องเลื่อยก็หน่อยผักว่ากะสีบ่นี่เขากำลังแกะอยู่เนาะ
มาอาศัยแก อะกูว่าเราไปแกละ
นี่น้องฟ้าใสเนาะ
น้องเห็นหน้าว่า ลอยพงมาทางที่บ่ผม
ตบมือด้วยล่ะ โดยลูก
มันเป็นอะไร
ได้แล้วหายใจแก้ไปแก้
พิษมานี่นี่
แก้
เออนี่เอาใส่
ก็เก่งอีหลีแกะ
กล่องหนึ่ง
คนเก่งคนเก่งแกะนี่
เออแล้วพี่นะ
เอาก็
แกะเลย
ว่าหนามัน มันคนเอาเรื่องนี้ได้ถึง
ถ้ามัน
เบิ่งมันคนมันคน
คนเอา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 เห็นขนมแล้วเห็นขนมแล้ว โบแมนอันนี้โบแมนคนเอาอีกแม่จะถือแม่จะถือ ขนมอยู่ทางลมขนมทางลม
เห็นน้อง
คนออกหลายๆโลกคนออกหลายๆโลกเลือกได้ขนมแล้วคนออกหลาย
วงจับว่า
ป้าตุ๊กตาไปตุ๊กตาไปเย่ดีใจดีใจด้วย เออละ
เห็นหมกนะ หยุดก่อนห้องผมเสร็จแล้ว นี่อยากให้ใส่หมกก่อน
ตายแล้ว นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วคนออกคนออกเห็นขนมแล้วเห็นขนมแล้วมาตรงใจเลย ดึงอะไรดึงอะไร อือยะ มันค่ะอุ้มเอาอุ้มเอา เย้ คนเอาเสือออกเอาเสือออก
เบิ่งให้เห็นนะ
เอาเสือนี่เอาเสือออกเอาเสือออกก้อนไทยแรกขนม เอาเสือออกก่อนมาเอาเสือมาเอาเสือมา เอาอีกเอาอีก
เก็บคนเสื้อผ้าออกจากกล่อง
เก็บเอาเก็บเอานี่เด็เก็บเอาขนมนี่ป้าขนมกับใจหนึ่งดีใจว่ะดีใจว่ะดีใจว่ะเย้
นี่ว่านี่
เย้ เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
เก็บเอาไว้ดิ
เก็บเอาอีกขนมนั่น
ว่าเก็บเอามาเยี่ยมอยู่เนาะเก็บออกใส่กล่องนะลูก
ทำเย็นเนาะ นี่เก็บเก็บออกตัวนี้นี่เก็บออกนี่ไปเก็บออกขนมไว้ ถ้าแม่บอกให้ใช่ไหมเมียนนี้เมียนนี้ตัวนี้นี่เก็บออกตัวนี้นี่ป้ามีแต่ขนมนี่เก็บออกตัวนี้เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา
นี่กับขนมมีนานะ
มีขนมนี่ป้าขนมเหี่ยออกแล้ว
อมจุดไป
เล่นไป
อ่ะดีใจด้วย
ดีใจดีใจด้วยเย้เย้จุ๊บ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  เอาเมียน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 นี่แกโจมาตัวนี้เอาตัวนี้ให้มีหลายตัวนี้ให้มีหลายจับเอาจับเอา
ให้เห็นหน้าน้องนั้น
นี่ตัวนั้นแปดก็ยังมีนี่แห้งขักเลยเฉียบแล้วตัวนี้กินแซ่บแซ่บแซ่บ
เทียเทียแค่
แซ่บก็แซ่บเลยโอ้ย
แค่ แค่แค่ ที่ ที่
มาทำเลย
บัง
มาโอ้เสือไปได้นี่คืองามแต่
ที่ เฮียไป
เออเสียไพ่เสียแม่สิ
เฮีย
เออ แล้วออกให้แม่โอ้ยสูง
เฮีย
ปันเอามาถึง
นุ่มนุ่มพี่ตา
นมผีตา
นุ่มนุ่ม
เออนมนม บ่มีบ่มี
นี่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 
นี่อันนี้นะ
วิ
โอ้ยดึงไปละอื้ออื้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยอื้อ
ท้อง
ท้องเออต้องเอา
เออ
มาเก็บเอานี่มาเก็บเอานี่เร็วนี่ป้าเสืองามพันนี่งามอยู่นี่
ไปเอาอยู่กล่องพุ่นเนี่ย
งามอยู่นี่มาเอาอยู่นี่ไว้ นี่มาเอานี่มาเอานี่
เขียนผมนะ
เป็นยังไง
เนาะในกล่องนี่เขียนแบบนี้เนาะ
บอกคุณอัดประตูหันบ่ให้มาเข้ามา มันจากนาทีแล้วผม
7 นาที
มันเพิ่งโทษแล้วว่ากับปิดแล้วก็
แม่แกแม่แกแม่
ไม่ได้
นี่ขนมไผ่นี่
เก็บเอาเก็บเอาเลย
นี่ป้าจนเป็นเลยที่ ยังนี่อะไร
อีดา อันนี้ นี่นะ
เออของพ่อให้พ่อด้วย
ส่ง
ให้
ส่งพ่อตรงฟังสื่อ
บังคือ
ไปชักฟอง
สะท้อง
ไปชักเสือไปชักเสือไปชักเสือ
เสียงเสีย
เออ จงเอาจงเอาจงเอา เอาไปให้แม่ไว้
เอ้า ไปเอาไปหรอไปเอาไป
มีเสืองามป่ะนี่เสืองามป่ะนี่โอ้โหดึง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 เอาเสืองาม ให้แม่เบิ่งดูให้แม่เบิ่ง
นี่เชื่อเฮ้ย
ของกูเด้อ
เชื่อหันพุละโตกับผม
ของ เปิดนั่นแหละ
ให้พ่อของต้น
กูลูฟี่กูเอาลูฟี่
อะโก้ยเหม็นปลาหมึกเสือนะครับบ่ซักบ่ลงบ่ได้
เชื่อ เอาตัวนี้
ของมึงเป็นพญาลิงลมบ่
นี่เนี่ยอันนี้ของใคร
ของกู
ป้าตัวนี้เสียพ่อพ้องเร็วๆ
ของกูลูฟี่
โอ้ยเหม็นเลย
เออ
นี่
นี่เชื่อพ่อ
โดยดู
มีจ็อกเกอร์นี่ก็ของกูแม่นบ่
ดีใจบ่ลูกหล่ะดีใจบ่
อุ้ย
อ่ะพ่อให้แม่เบิ่งดีใจพ่อ เก็บมาลูก
เก็บเอาของเลย
เออเนี่ยมาเก็บไว้
แม่นเอาปลาปลามันแม่นถึง
มา
จ็อกเกอร์
จ็อกเกอร์ของกูค่ะกูยังบ่มีมึงมีต้องจ็อกเกอร์3โตเนาะมึง
ให้กู
มึงชองโตเลย
โตเดียว
อันนี้มันเนี่ยไอ้ชุดตะเกียงกันนะ
ก็ได้เสือป่าบ้านทำไม
ฮันเน่คุณเอามาคุณสองตัวเดี๋ยวตัวอดตัวก่อนนะสองตัว
นางหยิบไปดอหยิบไปดอเออ
ตัวที่สามคือตัวนี้
นี่ อันนี้นั่นดิอยู่ตรงกลางนี่
แล้วว่าเป็นช่องเลย
ใช้ชุดพญาลิงลมมา
นี่มีแต่ของค่ะนี่แหละมาเอามาขนมนี่ไว้นี่
ไปทำไมนะไปเก็บเสือเอาคุณจะได้ไปให้งานหมดไป
แบงค์กี่พันไปเนี่ยแบงค์กี่พันไปเนี่ย
มีไทย
ได้ลูกอ่ะ
ขนมไปทำกินทะเล
มา
ประมาณเสือไว้ผู้บ่าวปะเก็บลูกน้องมัน
นั่นนี่ เขาจะอยากไว้แบบนั่นนี่เขาจะใกล้สิเบิดแล้วนั่นนี่นะ
นี่มาใช้ นี่นี่ขนมมานี่ไปใช้ไปใช้
ก็มีอยู่ก็มีอยู่แล้วนี่ประมาณนี้เนาะ
นี่ปลาหมึก
มีชุดมีดด้วยเนาะนี่เนาะ มีชุดเครื่องมีดด้วยเนาะ
มีดเอา จาก นี่เก็บอ่ะ
แล้วว่าแม่โถเอ้ยดีเสือได้แล
เก็บออก ดีใจห้ลาย
ว
เครื่องก็ได้แล้วเนาะนี่ก็ดีใจหลายเนาะ
ว่าแห้งเลยกว่า
อันนี้อ่ะ
เครื่องก็ได้แล้วเนาะนี่ก็ดีใจหลายเนาะ
เห็นขนมอะไรขนมอ่ะขนมเนี่ยไปให้แม่เมียเด้อ อันนี้อ่ะ เห็นไหม
นี่เราหมดใช่ไหม
แล้วขนม
ไม่ใช่กูเห็นเสือ
ไม่ได้เปิด
ทำไมว่า
ไม่ต้องนะมีสองนะ
คนอ้วนไปเหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยวมันมาป่าบ้านมันเนี่ย เออ ใหญ่เลย
กดนมอีกแล้วฮะกดนมอีกแล้วดีใจเนาะดีใจเนาะ
ดูสิเบือแพงมาก
ดีใจว่ะดีใจดีใจ
นี่บอกเบอร์ 37
เสร็จแล้วแม่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เบอร์ 47
คนน้องคนน้องไว้คนน้อง
คนออกต่ออีกนะ
นี่วิตามินซี
คนออกเอกคนออกเอก
วิตามินซี วิตามินซี ให้แม่เบิ่งให้แม่เบิ่งดูให้แม่เบิ่งดูนี่
โอ้ยก็ใส่
เออ
ทาง
มา
มันทีมันที
เออ ไปวิตามินซีนาง ตายลูกกู
เอ้ยตายแล้ว
โตยาฉลาดเหนียว
ตอนนี้ก็ตายแล้ว
นี่ส่งหน่อยแค่นี้ กูแล้วตัวนี้นะส่งเอื้อยส่งเอื้อย มา
นี่นะเกิดไปดิ
ดีใจมาดีใจโอ้ยจะมวยถ่ายไป ดีใจมาดีใจใส่ดูใส่ดูพูดเลยเอาออกอันนี้ก่อนนะ เอาออกอันนี้ก่อนแล้วไปให้แม่เบิกเนาะ
โอเค
ตอนนี้เกิบเนาะก็ได้เกิบเนาะ
อืม
พี่ เนาะซึ่ง
อ่ะใส่
พี่น้องเอ้ยตาเดี๋ยว ตา
ปลาหวาน
ก็แซ่บ
ใส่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  เออใส่อีกใส่อีกใส่อ่ะเปิดไม่ไหนปักด้วยใส่ด้วยใส่ด้วย ใส่
นี่นั่งท้องเกิดเลย
อ่ะเปิดออกมา งานงานงานของโอ้ย เบิ่งดู
ก็ถ่ายเลยดิ
มันเห็นร้านไหม
โอ้ย
นี่ปีโป้เนี่ย นี่ปีโป้ใช่ไหมปีโป้ใช่ไหม ปีโป้เนาะ อันนี้ เดี๋ยวพี่น้อง คงเอามาเบิ่งแล้วก็ของ
มาเลย
มันก็มาเบิ่งอยู่ของสิเบิ่งเนาะ
โอเคเริ่ม
นี่เนาะพี่น้องของก็ใกล้สิหมดแล้วเนาะน้องฟ้าใสคนออกหลายหลายนี่เนาะเพิ่นคนออกไปขนมเนาะพี่น้อง อันนี้ น้องฟ้าใสมาคนเอาไว้น้องฟ้าใสไว้
มาแกะหามา
นี่อันนี้ก็อยากได้ตุ๊กตาเนาะกำลังเอาตุ๊กตา
ใช้เกิดไม่นางนะ
แกะคนออกเลยแกะนี่เนาะพี่น้องนี่เพิ่นก็แกะได้และอ้ายเพิ่นแกะให้เพิ่นแพงตุ๊กตาได้นี่เพิ่นคนเอาจากขนมนะของเพิ่นนี่นี่ เห็นบ่นี่เอาขนมได้นี่ให้น้องฟ้าใสนี่เด้อ น้องฟ้าใสก็ดีใจหลายหลายได้กินขนมมันนี่ เห็นบ่หันน้องฟ้าใสเห็ดหยอกเลย นี่ เผือกกันเนาะ นี่เนาะน้องฟ้าใส น้องฟ้าใสดีใจหลาย ดีใจดีใจได้ขนมวันนี้ได้กินขนมแม่ฝากขนมมาให้ไว้ แล้วก็แม่ฝากโอวัลตินมาให้ฝากตุ๊กตามาให้ ก็จะดีใจเนาะ วันนี้ก็ของเบิดแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เอาออกหมดแล้ว